รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ตาก้านะครับ ท่านเกรียงไกรสุขัน ท่านที่สองคุณพ่อบุญศรีเทพภูบาลนะครับท่านที่สามคุณพ่อประกอบบางทราย ท่านที่สี่นายอภิสิทธิ์บางทรายท่านที่ห้านายทวิตบางทรายท่านที่หกนางสุปราณีแสงตา ท่านที่เจ็ดครับนายกิติชัยแสงดีครับท่านที่แปด คุณพ่อเลแสงดีท่านที่เก้าคุณพ่อพรหมพูดดี ท่านที่สิบครับพ่อสังสิมลี ท่านที่สิบเอ็ดคุณสมพรบัวชุมนะครับ หลังจากนั้นก็ ผู้ใหญ่เจริญหมู่บางครับ ผู้ใหญ่หมู่เจ็ดนะครับ แล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่เดชชัยเจริญศรีหมู่หนึ่งนะครับสตอังคณางสิมลีหมู่สองครับท่านผู้ใหญ่ พิรภูมิมาน้อยหมู่สองครับคุณพ่อณัฐพลมั่นนันนาเรียงนะครับ คุณพ่อแดงมั่นนันนาเรียง นายนิวัฒน์ เทพภูบาลนะครับ นางสาวชดาพรสุพนุ พยาบาลวิชาชีพสพรพสตกู่ตาใกล้นะครับและนายสมัยเมืองโคตรครับข้าราชการบำนาญทั้งหมดก็เป็นชุดรวมนะครับ ก็กราบนิมนต์ท่านพระครูไพวันสุขวิโล ท่านมหาใจเพชรอภินันโท ท่านพระอาทิตย์ธีระปัญโยพระโอภาสยานวิโรพระบรรพตบันทิโต พระวุฒิไกรวุฒิวังโสครับกราบนิมนต์พระ ที่ผมได้เอ่ยนามมานะครับกราบนิมนต์นะครับ กราบนิมนต์ ท่านพระ ไพวันสุวิโลพระจันทร์วันครับพระมหาใจเพชร อภินันโทพระอาทิตย์ธีรปัญโยท่านพระโอภาสญาณวิโร พระบรรพตบันทิโตพระวุฒิไกรวุฒิวังโสครับ
ข้าวมือปะเด้อ
จ้า
มีเก็บอีกซะก่อนเต็มเต็มเลยเอามา
จ้า ย่านแต่พระขึ้นนำมาละ
หืม
ข้ามาพระมานำเด้
บ่ขึ้น โอ้บ้านน้ำบ่
แต่ซ้อมเบิ่งก่อน
บ่เฮาเอาตัวมันเต็มมาก่อนจ้ะ
กราบขอบคุณพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ กราบขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ผมได้เอ่ยนามมาแล้วกันที่ได้มาวางผ้าไตรชุดนี้
อ๋อคือกันเลยค่ะท่านรอง
พฤกษบ
ลูกปักส่งรูปให้หน่อยส
พระกาสร
ิ
อีกุญชรอันปลดปลง
หลายงานแล้วมาไม่เห็นมีรูปให้หมอเลย
เออ
โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี
โอเคจ้ะ
ส่งรูปให้หน่อยนะ
นรชาติสิ้นวาง
จ้าจ้าจ้า
หนูปักเอาลงไหน
วายมาลายสิ้นทั้ง
ฮะ
หนูปักเอาลงเอารูปลงไหน
อินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับ
ไม่แต่ส่งให้ท่านรอง
บอกส่งให้ท่านรอง
ไว้ในโลกา
ไม่
กราบ
ต้องมีเฟ
มีไลน์ท่านรอง
นมัสการ
ซมีไลน์กันแล้วเนาะ
พระคุณเจ้า
แอดเลยไหมแอดไลน์เลยไหมแอดไลน์หมอ
กราบเรียนท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นเลยไหม
ในพิธี
เดี๋ยวเสร็จก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน
กระผมนายวรศักดิ์ภูเวียงจันทร์ได้รับฉันทานุวัตรจากเจ้าภาพ ได้เป็นผู้นำเรียนประวัติผู้วายชนคุณแม่พังมั่นนัน เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่คุณแม่พังมั่นนันผู้วายชน ประวัติโดยสังเขป ชาติกำเนิดคุณแม่พังมั่นนันเกิดเมื่อวันพุธที่หกตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่ตำบลเชียงเครืออำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร การศึกษาคุณแม่พังมั่นนันเรียนจบชั้นประถมปีที่สี่บริบูรณ์ ชีวิตการครองเรือนคุณแม่พังมั่นนันได้แต่งงานกับคุณพ่อดามมั่นนันเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า สี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับและติดตามสามีมาอยู่ที่บ้านคนทางตำบลกู่ตาใกล้อำเภอปราปากจังหวัดนครพนม มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนคือหนึ่ง นางคำแพงมั่นนันเสียชีวิตแล้วสองนางขาวพรมั่นนันเสียชีวิตแล้วสามนางคำยอนมั่นนัน สี่นางศรีอ่อนเทพวานเสียชีวิตแล้ว วาระสุดท้ายเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด คุณแม่พังมั่นนันมีอาการขับถ่ายไม่สะดวกจึงเข้ารับการรักษา มาโดยตลอดต่อมาวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลปราปา แพทย์วินิจฉัยเป็นโรคไตวายเฉียบพลันอาการทรุดลงตามลำดับและต่อมาในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณแม่พังมนันได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สิริอายุได้ หนึ่งร้อยสอง ปียังความโศกเศร้าเสียใจให้เกิดกับลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีซึ่งคุณแม่พังมนันได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมแก่คุณแม่ พังมั่นนันด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีซึ่งคุณแม่พังมนันได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณคุณแม่พังมนัน ไปสู่สุคติ ในสัมปยภพด้วยเทอญ ขอเรียนทุกท่านยืน นั่งตามอัธยาศัยตั้งใจสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณคุณแม่พังมนันไปสู่สุคติสัมปยภพ ขอกราบเรียนเชิญครับ คุณครับมหาบังสกุล กราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตุงตาใกล้นะครับ ท่านกิตินันท์พรหมด้วง กราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านพระอาจารย์มนต์นะครับพระครูวรวงศ์สังวรกิจ เป็นผู้พิจารณานะครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระอาจารย์มนต์ครับ
ยัง
ร่วม แรงร่วมใจจากผู้มีเกียรติลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายทั้ง บ้านใกล้บ้านไกลซึ่งต่างเดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้านและ ที่งานฌาปนกิจแห่งนี้ด้วยความรักและความอาลัยทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งณโอกาสนี้ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตุงใกล้ที่มาเป็นประธานร่วม
ร่วม
ทอดผ้า